มาพี่น้องค่ะตื่นแล้วที่อาบน้ำแล้วเนาะตื่นมาก็ติดตามข่าวนะคะหลายข่าวไม่รู้จริงหรือไม่จริงเนาะพยายามสังเกตนะคะคนอยู่เมืองไทยนะคะเออเรื่องไฟดับ มันก็มีข่าวหลายข่าวที่แชร์ออกมาแต่ก็อยากให้พี่น้องมีสติตั้งสตินะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
คุณผู้ชมนอกจากนี้เมื่อช่วงเวลา มา
ก็ขอให้มีสติตั้งสติแล้วก็ติดตามข่าวช่องจริงๆนะคะยายจ๋าก็เป็นห่วงทุกคนยายจ๋าถึงถามว่ามันจริงไหม
ตัว การ
เนาะเพราะฉะนั้น
ศรี มุ่งหน้า
ตั้งสติเด้อพี่น้องรักษากายรักษาใจระมัดระวังกันแหละมันเกิดขึ้นแล้วเมื่อวานเราแก้ไขไม่ได้แต่วันนี้เราตั้งสติพร้อมรับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะบางทีข่าวสารนะคะเออแต่กระหึ่มบอกว่าฝนฟ้าคะนองฝนจะตกสามวันติดกันอะไรไม่รู้ตอนนี้ค่อยก็เลยว้ายพี่น้องบ่ได้ว่ามาโพสต์เพื่อให้ตื่นเต้นนะคะจะโพสต์ให้มีสติและตั้งสติพร้อมรับกันเด้อเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยเหลือนะคะแล้วก็ พี่บุ๋มแจกอาหารเนาะพี่น้องชาวไทยร่วมด้วยช่วยกัน แถวรอบข้างที่ตึกถล่มนะคะเพราะว่าได้สัญญาณชีพคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในนั้นเท่าไหร่สิบห้าคนเนาะจากข่าว รัฐนะคะกำลังดูตั้งแต่ตื่นเลยพี่น้องข่าวช่วงนี้อืมก็ขอเป็นกำลังใจนะขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงเนาะขอให้ทีม ส่งกำลังใจให้ทีมคนทำงานนะคะผู้ช่วยเหลือเราทำไม่ได้เราก็อย่าไปจี้ไปด่าในคอมเมนต์กัน พี่น้องขาเห็นคอมเมนต์น่ะจริงอยู่มันก็อยากได้ดั่งใจพุบพับนั่นแหละแต่อย่าลืมว่าตึกน่ะมันหล่นลงมาสักกี่ชั้นเนาะเป็นชั้นชั้นชั้นอย่างนี้แล้วแถมมีโรงรถใต้ดินอีกต่างหากนะคะเขาก็ต้องค่อยๆแหละพี่น้อง เออแล้วอุปกรณ์อย่างที่ข่าวพูดเลยว่าอุปกรณ์ของเรายังไม่ พร้อมช่วยเหลือเหมือนกับประเทศที่เขาแผ่นดินไหว บ่อยๆมันก็มีการขอความช่วยเหลือกันไปนะคะขอส่งกำลังใจกันเนาะช่วยกันอธิษฐานนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้ช่วยคนที่รอดชีวิตอยู่ในนั้นออกมาอย่างปลอดภัยข่าวเมื่อเช้านี้ก็ดีใจนะหลายๆท่านที่วิ่งออกจากตึกทันเนาะก็มารายงานตัวว่าเออแปดสิบกว่าคนที่ ออกมาได้นะคะอืมเพราะฉะนั้นก็พยายามให้ติดตามข่าวช่องจริงช่องใหญ่ ช่องอย่างเนาะที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะเพราะบางทีอ่ะเนี่ยการประกาศประกาศไฟจะดับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ดเตือนไฟดับสามวันกรุงเทพหลายหลายพื้นที่นะคะเขาก็จะมีมาเนาะแต่ทีนี้เราก็ต้องเสพความเป็นจริงในรอบข้างเรานะคะด่วนด่วนประกาศ เนาะเพราะบางทีการประกาศนี่มันเป็นเหมือนกับช่องเพจช่องที่สร้างขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นพยายามตามช่องจริงนะคะยายจ๋าก็ขอเป็นห่วงเป็นกำลังใจส่งถึงทุกๆคนเด้อพี่น้องคะตั้งสติตั้งสติค่ะดูแลเจ้าของเด้อสาธุสาธุขอให้ผ่านพ้นไปอย่าได้เกิดขึ้นอีกเลยเนาะ